ชาวเน็ตแซวยับ นี่สินะจังหวะตกหลุมรัก อีแจอุค คาริน่า aespa หลังข่าวเดทสถานเคป๊อปที่สื่อเกาหลี Dispatch ออกมาแฉว่า คาริน่า aespa ไอดอลสาวตัวท็อปจากค่ายตึกชมพู เอส เอ็ม Entertainment กับพระเอกหุ่นดี อีแจอุค กำลังซุ่มออกเดทกัน โดย Dispatch บอกว่าทั้งคู่ตกหลุมรักกันตั้งแต่ไปออกงานมิลานแฟชั่นวีคของแบรนด์ Prada ตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยมีภาพที่ทั้งคู่นั่งเคียงคู่กัน ถ่ายรูปแบบเดียวกันหลายภาพ ตอนนั้นชาวเน็ตก็ชื่นชมว่าทั้งคู่มีใบหน้าที่เข้ากันได้อย่างลงตัว แถม Dispatch ยังบอกอีกว่า พวกเขาสานต่อความสัมพันธ์กัน ต่อจากมิลานถึงกรุงโซล มันเหมือนเป็นรักแรกพบของพวกเขาทั้งสองคน พวกเขาตกหลุมรักกันมาตั้งแต่งานแฟชั่นโชว์ เพื่อนสนิทของทั้งคู่กล่าว ซึ่งต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมายืนยัน ทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงทำความรู้จักกัน และขอให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของทั้งคู่ด้วยนั้น ล่าสุดในโลกโซเชียลได้ขุดภาพจากงานดังกล่าวมาแซวทั้งคู่กันยับ เพราะบอกเลยว่าแต่ละภาพนั้นหวานหวานสวีทสวีททั้งนั้นเลย ออร่าความ spark มันแผ่กระจายออกมาให้รับรู้ได้เลยทีเดียว โดยเฉพาะภาพที่อีแจอุกมองคาริน่าด้วยแววตาหวานฉ่ำ ดูรู้เลยว่านี่แหละจังหวะตกหลุมรักที่แท้จริง ทำเอางานนี้ทุกคนต่างอยากเป็นสาวคาริน่ากันยกใหญ่เลยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจังหวะนี้ดูหวานและเหมาะสมดั่งกิ่งทองใบหยกจริงๆค่ะ เปิดตัวแต่ละทีก็ทำเอา คนทั่วทั้งเอเชียอกหักกันเป็นแถวจริงๆนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า